แม่ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อะรู้สึกปวดท้องง่ายมากเลยน่าจะอาหารเป็นพิษ ไม่ใช่เพราะอาหารเป็นพิษหรอกมันเป็นเพราะว่าแกน่ะเล่นคอมพิวเตอร์เยอะ Stop บ้านเราไม่มีคอมพิวเตอร์ อุ๊ย ลืมไป ไม่มีคอมพิวเตอร์ เพราะโทรศัพท์ เพราะโทรศัพท์ แกเล่นโทรศัพท์เยอะเลยอาหารเป็นพิษ พาว่างวางเลิกเล่นพัก หยุด จะได้ไม่อาหารเป็นพิษ จำไว้เพราะโทรศัพท์ไม่โทรศัพท์ก็คอมพิวเตอร์แต่แกไม่มีคอมเพราะฉะนั้นมันเป็นเพราะโทรศัพท์ แน่นอน โอเคไหม เพราะโทรศัพท์ โทรศัพท์แน่นอน อาหารเป็นพิษขี้แตกเพราะโทรศัพท์ <laughs> ใช่มันต้องใช่ มันต้องใช่แน่ๆ สุดยอด